สวัสดียามมื้อคืนครับผม
เต็มเลย
พี่เขยว่าสิไปใส่เบ็ดครับเห็นอิหยังครับนี่ เก็บหยังนี่
เฮ้ยอาจารย์
โอ้หอย
เอสรี่
พุ่นนะเบิ่งครับมาเบิ่งไกลๆเบิ่ง เบิ่งเบิ่งยกเบิ่งครับนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
ครับ
โอ้นี่ก็แม่นครับนี่
บ้านก็นี่เลย
นี่เต็มเลยครับนี่
นี่อาจารย์
พุ่นโอ้ยกองกันครับนี่นี่คู่ครับใส่คู่ครับ อืม
ใหญ่เลย
อืม
นี่อาจารย์
โอ้พุ่นนะพุ่นนะ ย่างเก็บเสยเลยครับนี่ก่อนที่ไปใส่เบ็ดครับนี่ น่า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 โอ้หลายครับหลายหลายนี่ต้นนี้ก็แม่นครับนี่ นี่
ใช่
เออหลายเด้นี่ครับ
ขึ้นมานู่นอาจารย์เต็มเลยนะนู่น
โอ้ย เอาเก็บเลยครับ ผู้ใดเขาว่าหอยโลละสี่สิบบาทห้าสิบบาทแต่แถวบ้านผมนี่ว้ายครับนี่
ข้างหลังเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยหน่วยใหญ่ๆเลยครับนี่
นี่อาจารย์
ใช่ครับ ที่เป็นหน่วยบักเอฟเลยเนาะ
ครับ
ซ้ำกำปั่นเลยครับคุณเปรียบเทียบกับขวดโคก นี่ครับ นั่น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  โอ้หลายครับหลายหุ่นนะกล้องกันดูหุ่นนะ
เป็นเล็ก ขึ้นมาจากบ่อปะ
มาจะใส่เนาะ อืม อ่า
โอ้โหอะไรนี่งูไส้เดือนงู
อืม ไส้เดือนหรืองู
งูนะข้าวว่ายเงี้ยงู
โอ้ ถ้าไส้เดือนไม่น่าจะวิ่งเร็วขนาดนี้เนาะ โอ้ยเห็นบ่ครับกล้องกันครับนี่เก็บแป๊บเดียวบ่แม่นสิเป็นโลแล้วบ่ครับนี่ ขี่ทั้งขี่อีก โอ้อืม อืม นะ โอ้ พามาเบิ่งกันครับยามมื้อค่ำครับออกมา
ใครโชว์ฝีมือ
หาอยู่หากินครับ
ใครโชว์ผลงานไว้เนี่ย
นี่อันนี้ก็ น้องนิ่งครับน้องนิ่งมาดักไว้แล้วครับนี่ ใส่เบ็ดปั๊มปักเบ็ดแข่งกันครับมื้อนี้คนละสิบหลัง โอ้ไปเบิ่งกันครับ น้ำเริ่มน้อยลดลงน้อยหนึงเลยครับนี่ ยามมื้อคืนครับค่ำคืน พุ่นแล้วครับมองไสตรง บ่เนี่ยบ่แน่ใจว่าเห็นหรือบ่นี่
เราดำเลย
นี่หอยโอเคนะครับเนาะ คลิปแรกครับนี่หอยเกือบ กิโลสองกิโลแล้วได้ซ้ำนี่ โอเคครับผมเดี๋ยว ไปยามเบ็ดกันต่อครับ